ช่วงหน้าฝนแบบนี้มีอีกหนึ่งโรคค่ะที่เกิดจากเชื้อไวรัสและมีอาการคล้ายกับโอไมครอนเลยจะเป็นโรคอะไรมาเช็คอาการกันค่ะ ซึ่งเชื้อไวรัสนะคะที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงหน้าฝนนี้นะคะที่มีอาการคล้ายกับโอไมครอนนั่นก็คือไวรัสเดงกีนั่นเองค่ะเกิดจากยุงลายเป็นพาหะหรือว่าที่หลายๆคนรู้จักกันในนามไข้เลือดออกค่ะซึ่งจะมีอาการนะคะนั่นก็คือว่าไข้สูงค่ะประมาณ2วันนะคะถ้าเกิดใครไข้ไม่ลดค่ะต้องระวังโรคนี้ไว้ด้วยนะคะ โดยอาการของไวรัสเดงกีนะคะก็จะมี4อาการหลักๆด้วยกันค่ะ1นะคะนั่นก็คือไข้สูงลอยค่ะมากกว่า2วันนะคะถ้าเกิดใครไข้ไม่ลดนะคะจะต้องนึกถึงโรคนี้ไว้ด้วยค่ะ2นะคะนั่นก็คือมีผื่นแดงนะคะ3ค่ะนั่นก็คือมีอ่อนเพลียไม่มีแรงและ4ค่ะมีปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะซึ่งอาการเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโอไมครอนเลยแต่ว่าโอไมครอนนะคะก็จะเด่นค่ะทางเดินหายใจโดยเฉพาะทางเดินหายใจส่วนบนเป็นหลักค่ะไม่ว่าจะมีไข้นะคะเจ็บคอมีน้ำมูกนะคะและก็มีปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งอาการที่แตกต่างกันนะคะของไวรัสเดงกีหรือไข้เลือดออกกับโอไมครอนนะคะนั่นก็คือ1ค่ะใครที่เป็นไข้เลือดออกนะคะส่วนใหญ่ค่ะก็จะมีอาการเลือดออกด้วยตามร่างกายไม่ว่าจะเป็นเลือดออกตามไรฟันนะคะอุจจาระเป็นเลือดนะคะหรือว่าอาเจียนเป็นเลือดเป็นต้นค่ะส่วนใครนะคะที่เป็นโอไมครอนค่ะเด่นๆก็จะมีอาการเจ็บคอเป็นต้นค่ะ ส่วนการแยกโรคนะคะชัดๆของ2โรคนี้ค่ะ1ก็คือการเจาะเลือดนะคะและ2การตรวจ ATK ค่ะ ส่วนการรักษานะคะเป็นการรักษาตามอาการค่ะแต่ถ้าเกิดใครนะคะมีไข้เกิน2วันแล้วไข้ยังไม่ลดอย่าลืมไปโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นไข้เลือดออกค่ะช่วงไข้ลดเนี่ยเป็นช่วงวิกฤตเลยนะคะที่ทำให้เกิดภาวะช็อกได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครค่ะยังไม่มั่นใจว่าเราเนี่ยเป็นไข้เลือดออกหรือว่าเป็นไข้ไวรัสจากไข้เดงกีนะคะก็คือห้ามค่ะห้ามรับประทานยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID นะคะแล้วก็กลุ่มพวกแอสไพรินค่ะเพราะจะทำให้ยิ่งกระตุ้นทำให้เลือดออกง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องไข้เดงกีแล้วก็เรื่องโอมิครอนนะคะสามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้แล้วหมอจะมาทยอยตอบคำถามให้ในคลิปถัดไปอย่าลืมคอยติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ